กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะก็พบกันแล้วนะครับผมในเพื่อนช่อง Ft Biker นะครับผม ก็ในคลิปที่แล้วนะครับผม ไอเอาไปไล่กันสิ่งมานะก็ นะไล่กันขำๆนะครับผมนะก็ น้องน้ำแดงเราเลงอยู่แล้วนะ <laughs> ก็ อ่าผลที่ได้ก็คือได้รู้ว่า โชคนะฮะโชคเรายัง ยังย้วยอยู่นะครับผมแต่ โชคผมมันปรับ มันปรับค่าความหนืดไปได้นะครับแต่มันปรับได้อย่างเดียวคือปรับค่าสปริงนะครับผมนะก็วิธีแก้ของผมโชคตอนนี้วิธีแก้อาการของผมก็คือเดี๋ยวจะลองเซตสปริงดูนะครับ เพราะว่ามันปรับอะไรไม่ได้เลย <laughs> ได้ลื้อๆแกะๆแล้วเมื่อกี้เมื่อตอนที่กลับมาจากถ่ายคลิปเสร็จนะครับกับนายจริงนะ ก็ได้มาดูแล้วว่ามันปรับอะไรไม่ได้ปรับได้แต่ค่าสปริงอย่างเดียวนะครับ ก็ อาการโชคย้วยโชคแรงเงี้ยมัน มันอยู่ที่โชคอ่อนนะโชคอ่อนแล้วก็ ถ้าเราปรับค่าค่าความหนืดได้อะมันจะดีเลยแต่นี่เราปรับไม่ได้นะ ก็เดี๋ยว จะลองปรับดูนะครับในคลิปนี้นะผมปรับค่าสปริงนะให้มันแข็งนิดนึงนะ ก็มันน่าน่าจะลดอาการ ย้วยๆได้นะครับ ในความเร็วสูงนะผมรอบต่ำก็ขับไม่ค่อยมีปัญหาถ้าใช้งานทั่วไปนะผมแต่พอเปิดเครื่องเร่งมากๆนะครับผมเจออ่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นเป็นแอ่งเป็นอะไรอย่างเงี้ยบนถนนนะครับมันก็มีอาการท้าย ย้อยๆนิดนึงนะครับนะก็เข้าโค้งเข้าอะไรก็ย้อยๆนะก็เดี๋ยวมาปรับให้มันแข็งขึ้นสักนิดนึงนะผมนะ โอเคผมเดี๋ยวเราไปรื้อกันเลยนะผมนะเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่รื้อเสร็จเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวมามาดูกันว่าผมปรับอะไรตรงไหนยังไงนะผมนะ
A few moments later.
โอเคผมก็ตอนนี้ก็รื้อไฟเบอร์ออกเอ้ยชุดสีออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมนะก็เดี๋ยว เรามาดูกันนะครับนี่ปุ๊บ นี่ครับผมโชคนะฮะ สภาพก็เก่าๆนิดนึงน้องน้ำแดงนะอย่าอย่าไปสนใจมันนะมาดูโชคก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวก็เปลี่ยนนะชุดสีนะครับผมนะ นี่ให้ดูโครงก่อนโครงใหม่ๆเลยนะทำสีใหม่เมื่อตอนนั้นนะ ยังใหม่อยู่เลยนะครับผ่านไปปีหนึ่งนะฮะ <laughs> นะครับผมว่าสายจอดนะครับผมไม่ได้ ถูกฝนถูกอะไรมากมายนะ <laughs> ก็ต้องใหม่อยู่แล้ว <laughs> นะฮะอ่ะมามาดูถึงโชคกันเนี่ยครับ ที่ปรับมันจะอยู่ตรงนี้นะครับผมนะก็ไอปกติโชคตัวเนี้ยมันจะใส่กลับอย่างนี้นะผมแต่ผมเอามากลับนะครับผมเพราะว่าผมไม่ค่อยชอบนะครับไอตรงเนี้ยมันยาวๆก็ทำอยู่เนี้ยนะ อยู่เนี้ยผมไม่ค่อยชอบนะผมก็ชอบแบบอย่างนี้ดีกว่าเอาโชว์สปริงเยอะๆหน่อยนะ ก็ วิธีการปรับก็ หมุนหมุนตรงเนี้ยตรงนี้มันจะหมุนได้นะผมนะของผมเนี่ยหมุนกับมือได้เลยนะถ้าของบางคนมันจะมีตัวเขาเรียกว่าเขาก็จะแถมมากับสปอ่าสปริงไอโชคนะ มันจะเป็นปัด คล้ายๆปัจเจเป็นเวอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็หมุนหมุนนะขันแล้วก็หมุนนะผมนะ ไอตัวเนี้ยมันไม่มีนะของผมนะ มันไม่แถมมายังไงก็ไม่รู้นะ <laughs> นะครับผมนะก็เดี๋ยวขันกับมือมันพอขันกับมือได้อยู่นะผมนะก็เดี๋ยวจะตั้งให้ดูนะผมนะ ก็เดี๋ยวก่อตั้งก่อนนะครับผม โอเคผมก็ตอนนี้ก็ปรับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ ประมาณนึงนะครับเดี๋ยวก็ต้องลองไปขับดูก่อนนะครับผมนะก็ อ่า หลายคนสงสัยว่า จะปรับให้เท่ายังไงนะถ้าเป็นโชคเดียวอ่ะมันปรับง่ายนะผมนะคือไม่ต้อง balance โช้คให้มันเท่ากันนะสองข้างนะครับ แต่โช้คอ่าโช้คเนี่ยช่วงโช้คเวฟโช้คแรงเนี่ยที่เป็นโช้คคู่นะครับก็ วิธีผมนะผมใช้ตัวเนี้ยนะวัดนะครับว่า เราปรับลงมาเท่ากันไหมนะผมนะ ก็ตอนนี้ก็ปรับ เซตอะไรเรียบร้อยแล้วนะผมนะก็ตั้งค่าให้มัน อ่าหมุนตรงเนี้ย ก็ปรับให้มันเท่ากันนะผมนะวิธีการปรับก็ผม อันนี้วิธีของผมนะของคนอื่นยังไงก็ไม่รู้นะผมนะก็ผมก็จะวัดนะฮะ ก็ต้องหาหาจุดหาจุดยึดก่อนนะผมที่จะวัดนะผมเพราะผมก็ วัดก็วัดจากตรงเนี้ยมาตรงเนี้ยครับผมนะก็ได้ยี่สิบห้า เฮ้ย อ่า ยี่สิบห้ามิลนะครับก็ผมก็ไปวัดฝั่งนู้นให้เท่ากันยี่สิบห้ามิลนะผมนะตอนแรกอะมันอยู่ที่ประมาณยี่สิบมิลนะฮะโช้คเดิมๆที่มาเลยยังไม่ได้ปรับเซตอะไรก็อยู่ที่ยี่สิบมิลนะผมผมก็เพิ่มเป็นยี่สิบห้ามิลนะผมนะให้มัน อ่าบีบบีบสปริงนะผมให้สปริงมันแข็งขึ้นนะ นะผมนะ ก็ เป็นวิธีการหนึ่งที่พอจะช่วยได้อ่ะโอเคก็แล้วที่เหลือก็ ลองขับแล้วก็จับอาการดูนะผมนะก็ว่ามันยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างแล้วก็ก็มาปรับนะครับผมนะอีกนิดนึงนะผมปรับให้มัน ระยะมันได้นะ สองข้างนะครับผมนะก็ ลองจับจับอาการกันดูนะครับผมนะอันนี้ก็ บอกเป็นคำพูดไม่ค่อยได้แต่คือมันต้องจับอาการต้องต้องขี่แล้วจับอาการดูนะผมนะ วิธีการไล่โช้คนะครับก็ประมาณนี้นะฮะ อืมก็ประมาณนี้นะสูตรที่ผมทำนะครับนะก่อนคนอื่นก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าบางคนก็ไป อ่าปรับวัดยังไงก็แล้วแต่ <laughs> นะครับผมนะก็เดี๋ยวปรับโช้คอะไรเสร็จแล้วก็ต้องไปขับดูอาการอีกทีหนึ่งว่ามันย้วยไหมมันได้ไหมนะผมออกตัวมัน ยังไงบ้างนะครับผมนะก็ ค่อยมาปรับอีกทีหนึ่งปรับ เซตอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้การปรับโช้คนะครับที่ผมปรับอยู่นะครับที่ปรับปรับกันอยู่นะครับผมนะ นะก็ถ้าใครมีสูตรอะไรการปรับโช้คอะไรยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะผมนะ โอเค ครับผมโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับ การปรับโช้คนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับนะก็ปรับให้สปริงมันแข็งขึ้นนิดนึงนะผมเพื่อไม่ให้ท้ายมันย้วยนะผมนะ ถ้าเป็นเหมือนโช้ค วาย เอส เอส ที่ อ่าโช้ค ว าย เอส โช้คโชว่านะครับที่ปรับไอ้พวก rebound ได้นะครับผม ปรับ อ่าพวก compression อะไรนะเยอะแยะนะผมก็เรียกไม่ถูกนะผมนะมันจะมีปรับค่าความหนืดนะพวกความหนืดอ่าความแข็งสปริงแล้วก็ปรับ อ่าโช้คสูงสูงอะไรนะก็ อีกเยอะแยะมากมายนะผมนะผมก็รู้ไม่หมดหรอกนะผมนะก็ปรับได้แค่ประมาณหนึ่งนะผมนะก็ ลึกเรื่องโช้คนะผมนะถ้าจะ ปรับกันจริงๆนะมันลึกนะฮะผมก็ไม่ลึกขนาดนั้น <laughs> นะผมนะก็โอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับการปรับโช้คนะผมนะก็ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวไปลองขับกันนะไปจับอาการดูว่ามันเป็นยังไงบ้างปรับได้อะไรยังไงบ้างนะผมนะหรือว่าต้องแก้อะไรตรงไหนบ้างนะฮะก็ส่วนช่วงหน้าก็ช่วงหน้าก็โอเคแล้วนะช่วงหน้าก็โอเคไม่ต้องปรับอะไรมากนะผมนะก็ save ค่าค่าโรงงานนะผมนะก็ห่างบวกลบนิดหน่อยนะผมนะ ก็ ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะผมนะถ้า ใครชอบคลิปนี้ก็ลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะผมนะก็ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะสำหรับคลิปนี้นะผมนะก็โอเคก็วันนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมนะสวัสดีครับ